โอ้โห ลมหนาวมาแล้วน้องคารินมาผึ่งแดดแต่เช้า โอ้โห ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว น้องแก้วคงหลงคอยพี่ จากน้องไปสร้างตัว โอ้โห อากาศ เอาน้องแนเอาน้องคารินมาผึ่งแดดหน่อยสิ จะลงเรียกแม่มันซะแล้ว ว้ายว้ายว้าย <laughs> เออ ให้เจอแดดน้องเถอะเว้ยเฮ้ย อยู่แต่ในบ้านเว้ย ว้ายแลบลิ้นเลย ตื่นตั้งแต่ตี 5นะมาหม่ำนม เฮ้ยอย่า <laughs> แดดส่องเอายาให้ส่องตาก็พอละส่องแต่ตัวเนาะ โอ้ ลม โอ้ย ลมเว้ย3 ธันวา 63นะ บรรยากาศอย่างนี้ชอบอยู่นะ อากาศเย็นๆ สบายสบาย โอ้ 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 กระชุ่มกระชวยเลยเว้ยคนนะ ได้ผึ่งแดด ฮะ โอ้โห ผึ่งแดด หน้าหนาว โอ้ เห็นไหม สวยเลยเอาฝรั่งน้อยมาผึ่งแดด ฝรั่งเล็กมาผึ่งแดด 3 เดือนกว่าแล้ว เริ่มจะหิวนมมีนะเนี่ย เริ่มจะหิวนมมีนะเนี่ย โอ้ย โอ้ย ดูสิ ดิ้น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  ไอ้ยาไอ้ยา <laughs> โอ้ยหน้าถูกแดด เออหน้าถูกแดด เฮ้ย หน้าบางๆหน่อยด้วย โอ้ยหน้าถูกแดดไป โอ้ ตานี่เว้ยเล่นอะไรวะ เอานมผึ่งแดดว้า เอ้ยอารมณ์มาเข้าลมก่อนเข้าลมก่อนเข้าลมก่อนไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยา อุ้ย ไหนดูสิดูใกล้ๆสิ ไหนดูสิ อุ้ยชอบเว้ยชอบเว้ยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยนะหิวนมมีนะเนี่ยหิวนมมีนะเนี่ย ฮะเอายิ้มหน่อยเอายิ้มหน่อย ยิ้มหวานหน่อย เอายิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย ไอ้ยา ไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยา